ครับยามเช้าของวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็ให้ชมภาพบรรยากาศ เส้นทางลงเขาจากภูทับเบิกนะครับ ครับยามเช้าๆกับเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ทะเลหมอกก็เริ่มขึ้นมานะครับ แต่ก็พอดีว่าทั้งพระอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็เริ่มขึ้นนะครับ ก็เลย ถ่ายภาพสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ บรรยากาศภูทับเบิกครับ แต่ก็เป็นเส้นทางลงนะครับ ในพื้นที่ภูทับเบิกเลยด่านทับเบิกลงมานะครับ แถวๆตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ S5 นะครับ นี่ก็เหนือหมู่บ้านน้ำเพียงดินนะครับ ก็เลย ให้คนที่นอนมุ้งเดียวกัน กับหนุ่มเสือนะครับ เป็นแบบให้นะครับ <laughs> ก็ไม่กล้าใช้คนอื่นนะครับ ขับรถให้มาด้วยกันนะก็ใช้เป็นประโยชน์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ช่วงเช้าสวยมากเลย นะครับ ก็ แวะเวียนเข้ามานะครับ หนุ่มเสือจะส่งภาพสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ทะเลหมอกดอกไม้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นระยะระยะ ครับความสวยงามนะครับ ทะเลหมอกของภูทับเบิกนะครับ ระยะหน้าฝน ก่อนฝนหลังฝน หลังจากที่ฝนตกพื้นที่ลมสักลมเก่า เช้าอีกวันหนึ่งมีแดด ทะเลหมอกก็จะเริ่มขึ้นอย่างสวยเลยนะครับอันนี้ก็ตีฟุ้งขึ้นมา เหนือหมู่บ้านนี่เองนะครับ เอาละครับนะครับภาพสวยๆนะครับ ก็ขอฝากให้กับท่านผู้ชม เช้าวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับ เอาไว้ชุดต่อไปนะครับ ภาพสวยๆ กระผมหนุ่มเสือจะนำมาฝากท่านผู้ชมนะเป็นระยะระยะเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ ขอกล่าวคำว่าหวัดดีครับ